สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ กับหรั่งบูรพา Channel ครับผม มื้อนี้ก็มีอันเก่าเลยครับ <laughs> หอยครับหอยนาเลยครับผมเป็นหอยเชอรี่ครับ เป็นหอยนานะครับ บ้านผมเอิ้นหอยโป้บ้านผมเรียกหอยโป้ครับ บ้านอื่นก็จักเรียกบ่คือกันอาจจะเป็นหอยนาหอยกระต่ายครับผม ครับผักอะนี่แหละครับผักสลัดผักชี ผักกาดแก้วครับข้าวเหนียว5 บาทคือเก่าครับผมพี่น้อง <laughs> มาครับจัดเลยครับ น้ำแรงครับนี่ครับ จวดจวดน้ำกันนะครับ โอ้ยเอาออกเลยหน่อย มันมีแต่ขาด <laughs> จิ้มบุบินครับมันก็เลยขาด นึ่งครับหอยนึ่งครับ ไม่ต้มครับ พักออกไว้พี่น้องครับ เอาพักออกแล้วครับ ถ้ามันยังพักก็ได้ยุ่ยๆยำๆอยู่ครับ ผมลงคลิปทุกมื้อครับ บางมื้อกับมื้อเว้นมื้อครับแต่ผมมีคนเบิ่งผมครับ <laughs> ผมมีคนกดไอ้ผมพร้อม <laughs> ผมก็ลงครับ <laughs> ใจมันรักนะครับ เขายัง5 บาทคือเก่าครับ ช่องอื่นเขาลง10 นาที20 นาทีคนเบิ่งเป็น หมื่นเป็นพันนะครับ <laughs> ของผม2 มื้อ มีคนเบิ่งอยู่ คนเดียวครับเจ้าของครับเป็นคนเบิ่งครับ <laughs> อย่างฮาเลยครับ บ่เป็นหยังครับ <laughs> มันไม่มีสถานที่ครับ เขาหมุนไปทางใดกับบุลู <laughs> มันบอก อยากกินทั้งพวง ขาด หน่วยบ่ใหญ่หรอกครับหอยนาครับ นี่ได้มาแล้ว มดพวง <laughs> ตับไตใส่พุง ขี้เพี้ยพร้อม <laughs> หวานบัด หอมแดงครับ สะท้อนข้างหลัง บ่มีอย่างมา เฮ็ดผ้าชาครับหาซื้อ ผ้าดำก็บ่มี สติ๊กเกอร์ก็บ่มี เดี๋ยวก็กลับ ไปอยู่บ้าน กลับไปนั่งทายอยู่ทุ่งนาพอแล้วครับเอาบรรยากาศ ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งครับ อยู่หิมสระพอแล้ว หอยนี่ไม่ต้องเอาตาออกครับ กินได้เลย ของแซ่บครับผัก ผักสมุนไพรบ้านเฮาครับ บ่แม่นหอยเชอรี่นะครับ <laughs> หน่วยบ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ก็พอได้กินครับ แล้วแรงเลยแหละครับ แซ่บครับหวาน หอยกระต่าย หอยขี้กระต่ายบางบ้านเขาเรียก <laughs> บริแมนกระหล่ำได้ครับ ผักกาดแก้ว ผักกาดกรอบ แซ่บผักอะไรครับ มักครับ แต่มันแพง <laughs> นี่เนี่ยน้อยๆมีทั้งลูกมีทั้งพ่อมีทั้งแม่ <laughs> ผักชีครับ คนยอ5 บาทหมดแล้วครับ น้อยโพดหาหัวบ่เจอเลย <laughs> น้อยโพดหน่อยนะลูกมัน โอ้ผู้ใดเฮ็ดหยังน้อปึ้งเป้งปึ้งปังอ่ะ ห้องข้างๆครับ กะละมังรุดมือบ้าง <laughs> ผักให้มันแซ่บ ฟังเลยเสียงพี่น้องฟังเสียงพี่น้อง ฝากติดตามผมเด้อครับ <laughs> มือวินตะเบิ่งก็อดเอาครับ เบิ่งให้แน่ครับ <laughs> กินหอยกับผัก <laughs> ข้าวหมด ผมกินข้าวบ่ได้หลายเลยครับ ก็กินกับ ความจริงผมก็กินมาแล้วล่ะครับ <laughs> ไม่ครับ เหลือแต่หน่วยน้อยๆครับ มีหอยจูบลงมานะครับ หน่วยนึง เดี๋ยวจัดหอยจูบก่อน โอ้ ตกใจหมดน้ำพง <laughs> นึกว่าเน่า หอยจูบครับ เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ล่ะ เบิดแค่นี้ล่ะ จบแค่นี้ครับ นี่มันหน่วยน้อยครับ เอาไว้กินทีหลังครับผม ก็ฝากติดตาม ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ผมหน่อยเด้อครับผมครับ @หรั่งบูรพา Channel ครับผม สวัสดีครับ